ฮาร์ดอน ดูเด็กฮาร์ดอน 3 นะครับ กับแอปโก้ F1 ไซส์ 18 ทั้งสองเลยนะครับ สนามจาระแมเหมือนเดิมครับ อากาศดี นี่นะครับ นักบินกำลังเตรียมเครื่องนะครับ เตรียมตัวขึ้นบินนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ
พร้อมแล้วบ่
พร้อมบ่
บ่ เดี๋ยวกางขึ้นไปก่อน
กักนิดนึงมันสิดึงตัว
พอลมตั้งไปแล้วปั๊บ เจ้าก็ยังปล่อยมือแล้วก็กักบัดนี้
ถ้ากักมันสิลอย ดึงมาประมาณไหล่
แต่ว่ากัก กักเดี๋ยวเขาสิบอกว่าให้ชู้ให้กัก ให้ชู้ให้กักนะ ชู้ก็ปล่อยสุด ก็ปล่อยมันขึ้น ฟรีมันขึ้น มา โอเค ดึงมา มา
กักขึ้นมาดิ กัก กักเลย กักเลย
กัก กัก ตาย
ยังบ่ถึงอีกเลย ยังวะ ลงกับพ่อเลี้ยง
น้ำมันยังบ่ขึ้นหรือเปล่า สตาร์ทไหมไอ้
ลงก่อนพี่
บ่คือครับ
ลงก่อน เขาบ่ได้ยินเด้
เขาไปดูไหมวะ
บ่ได้ยิน
ไปไหนครับ ไปจอบสาวเหรอ <laughs> เอ้ย เอา เดี๋ยวเตรียมตัวดูน้องไอโฟนบินนะครับ เครื่องเอียงๆ
ก็บ่ได้ยินนี่อยู่ พี่ยาฝึกรีเวิร์สครับ ปากเซลคืองุ่มลง เฮ้ย ขึ้นแล้ว ฮึบ เอา สไลด์มาทางนี้ ทางขวา เออ ทางซ้ายเจ้า อึ๊บ สู้แขน เออ กากไว้ ข่อยก็แนมเจ้าอยู่ดิ
ของเรามันต้องใส่ไอ้ถังพัก มันโยกแฮง ถ้วยโยกปุ๊บเนี่ยสิดับ โอ้ สิลงบ่ เออ
เบรกเนี่ย มันสิเบรก บ่คืน
เขมร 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 เขมร
ใจได้บ่นี่ ใจได้บ่นี่วะ ฮะ ไปก่อน บักขวัญนะบ่เนี่ย โอ้ บักขวัญหน่อยครับ